ครับสวัสดีครับพ่อหญิงสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
ครับสวัสดี
พ่อหยังสวัสดี
ค่ะพ่อ
ครับ
ค่ะ
หยึงค่ะ
สวัสดีครับ
คุณพ่อหัวหน้าผีครับป้าตุรัดคอเลยครับ เอฟ ซี ยกขึ้นเมืองล่ะคุณพ่อโอ้ยใส่เสื้อกระดุมรัดคอเลยโก้มาตรฐานเนาะมาตรฐานมาตรฐานเพิ่นว่า <laughs> มาตรฐานบ่แม่นมาตรฐานนะครับมาตรฐานเพิ่นว่าแน่นอนรอครับคุณนะบ่แม่นเจ้านายใหญ่อีกแล้วครับ เอฟ ซี เนาะคุณพ่อหัวหน้าผีตามเป็นโค้งสุดท้ายไปฝาก เอฟ ซี ครับเด็ดแท่งที่บ่ครับพ่อหยัง
แม่น
เว้าสู่ฟังหนะครับแนวใดครับคุณพ่อ
มันก็เพิ่นก็มาหาอีกมาเกี่ยวอีกนะ
ปู่พญานาคกันนะครับ
แม่นพญานาคล่ะ
ครับ
ท่อนหนึ่งเป็นหัวท่อนหนึ่งเป็นหางนะ
ตอนหนึ่งเป็นหัวเป็นหางแนวใดอีกครับ
หัวเพิ่นเป็นตอนมานะ
ท่อนหนึ่งเป็นเป็นหัวคนบ่หรือเป็นครึ่งหนึ่งเป็นจังไดก็
แม่ เป็นหัวคน
ครึ่งหนึ่งเป็นโตคนครึ่งหนึ่งเป็นพญานาค
แม่น
โอ้
<laughs>
เป็นคนลักษณะไหนล่ะครับพ่อหญิง
มันก็โอ้เบิ่งบ่สัตว์ปานใดนะ
ครับเบิ่งบ่ชัดปานใดเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มดำๆที่บ่ครับ
แม่น แม่นแม่นเป็นเงาเป็นดำๆมานะ
อืมครับคือฮู้ล่ะครับว่าเป็นปู่พญานาคบัด
ก็ว่าก็นึกใส่เลยแหล้วก็ว่าแม่นแท้ๆว่า
แม่นแท้ๆเลย
แม่น
ครับมาแนวใดพ่อหญิงมาแนวใดครับ
มาบอกเลขอีกละ
บอกเลข
มาซ้ำเลขตัวเก่าเพิ่นว่า
ห่วยคือสร้างว่าแท้บัด
<laughs> เพิ่นย้านหลงย้านลืมเพิ่นว่าเพิ่นเลยมาบอกอีกเพิ่นว่า
โอ้ ครับเห็นหน้าชัดเจนบ่หรือตะคุ่มตะคุ่ม
เห็นความมั่วๆนะ
ก็มั่วๆเนาะ
แม่น
อืมครับผมนี่ครับ
เห็นบ่ชัดปานใด
ครับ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 เอาบ่ชัดก็บ่เป็นหยังแต่ตัวเลขนี่บอกชัดเจนบ่ล่ะครับ
บอกชัดเจนอยู่
ตัวไหนครับพ่อหญิงเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะ เอฟซี
เจ็ดห้าแปดกับหกสองล่ะเพิ่นว่า
เจ็ดห้าแปดเลขล่างหกสอง
แม่นเพิ่นว่าย้านหลงเพิ่นมาซ้ำเติมอีกเพิ่นว่า
ครับผมพ่อหญิงจับลอตเตอรี่ไว้แล้วบ่ครับ
จับไว้แล้วสามใบล่ะ
สามใบ
แม่น
สามหกกับสิบแปดป๊าดถูกสิบแปดล้านได้พ่อหญิงคันถ้าพ่อหญิงถือลอตเตอรี่นี่สิเอาไปเฮ็ดหยังก่อนขั้นแรกครับ
ทำบุญเนี่ยเขาวัดเขาว่าไป
โอ้สุดยอดอุสาธุสาธุเนาะก็ย้อนเป็นผู้ที่มีผู้ที่จิตใจดีจิตใจงามแล้วก็มีสิ่งลี้ลับมาหาครับนึกว่าแต่สิเอาไปเที่ยวก่อนที่ว่า
<laughs>
<laughs> เนาะครับเอฟซี
ไปทำบุญหาทำบุญวัดนั้นวัดนี้ไว้สั่นละ
โอ้แน่นอนแน่นอนครับผมนึกว่าแต่สิไปหาผู้สาวติครับผมตัวนั้นเอาไว้ที่หลังเนาะพ่อหญิงเนาะ
ทีหลังตัวนั้น
เดี๋ยวตามมาเอง
หาทำบุญไปก่อน
ทำบุญสร้างบารมีเนาะครับ
แม่น
นี่แหละครับนี่แหละเจ้าพ่อผีครับท่านผู้ชมเจ้าพ่อผีครับเนาะงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับเลขสามตัวเด็ดๆกับพ่อหญิงเนาะเพิ่นมาดึงขาบ่หรือเฮ็ดจังไดจังหูเมือนั่นนะครับ
เพิ่นมาดึงขาดึงขาดึงขาสั่นนะ
ดึงขาสั่นเลย
แม่น
ครับผม
มาสั่นขาตื่นตื่นตื่นเออ
สั่น โอ้ยครับผม เจ้าพ่อใหญ่ตัวนี้ บ่ธรรมดาตัวครับสิบแปดล้านสามใบครับ เอฟ ซี เนาะ ขอให้พ่อหญิงมีโชคใหญ่ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับ เอฟ ซี เนาะครับเนาะ ครับผม เอาอวยพรให้ เอฟ ซี มีโชคนะครับคุณพ่อ
ให้ถือเลขงวดนี้ล่ะจังๆนะ
จังๆจ๊ะๆเนาะครับเนาะ
<laughs> งานถือคนละใบสองใบก็ยังดี
ปู่ ครับผมครับผมนี่ล่ะ
<laughs>
ปู่พญานาคเพิ่นก็ เป็นผู้ที่ถือศีลครับ เอฟ ซี สิ่งลี้ลับในโลกของเฮานี่มันก็มีจริงครับก็แล้วแต่ผู้สิเชื่อเนาะครับเนาะคันถ้ามักเลขชุดนี้ของพ่อหญิงก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับคันถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยังครับก็ผ่านไปเนาะครับเนาะอันนี้เป็นแค่แนวทาง แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับอ้าวสาวหนิงถามพ่อหญิงอยู่บ่ครับ ทองมีสามดาว
ค่ะ
เบ้าแหล่ เบ้าทองพูน ครับ
บ่มีหยังครับผม
ครับบ่มีหยังกาก เนาะครับเนาะกะครับขอบพระคุณพ่อหญิงได้หลายครับที่ให้แนวทางเด็ดๆครับขอบคุณครับพ่อหญิงสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ครับ
พ่อหญิงขอบคุณ
ครับผมขอบคุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชม เลขของคุณพ่อหญิงกับท่านผู้ชม คุณพ่อหญิงกับฝันเห็นพญานาคมาหาเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขหกสองแล้วก็เจ็ดห้าแปดเลขหกกับเลขเก้ามันโตเดียวกันก็อย่าลืมปินหัวกันไว้นำแน่เนาะค่ะหกสองหรือเก้าสองค่ะท่านผู้ชม แล้วก็เจ็ดห้าแปดเจ็ดห้าแปดก็ขอให้มิโชคมิลาภกับคุณพ่อหญิงเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้ามีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้จุกโชคมันมันเฮงเฮงรวยๆค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเบิ่งของดีกับบ่าวแอมลาทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ